สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาโครงสร้างภาษาไทยเพื่อวิชาชีพครู กับโครงการพี่สอนน้องของคณะครุศาสตร์นะครับ วันนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่ สี่ ของรายวิชา แต่ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราเจอกันในรูปแบบคลิปวิดีโอเนาะวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องการสร้างคำครั้งที่สองในหัวข้อย่อยที่ว่าคำสมาสครับ สำหรับคำสมาสนะครับคำสมาสก็คือคำที่เรานะเป็นการสร้างคำใหม่นะครับที่เกิดจากการผสมคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะครับเป็นคำที่มีใช้อยู่เดิมนะครับโดยสองคำนี้นะครับเราจะ มารวมกันได้เนี่ยต้องมาจากภาษาบาลีนะครับซึ่งภาษาบาลีเนี่ยเราก็จะย่อว่าปปาจุด และต้องเกิดจากภาษาสันสกฤตนะครับซึ่งย่อว่าสอเสือจุดนั่นเอง และเมื่อผสมกันแล้วนะครับก็จะมีความหมายคงเดิมเปลี่ยนไปหรือว่ามีความหมายอยู่ที่คำหน้าคำเดียวซึ่งหลักการของคำสมาสนี้นะครับก็จะคล้ายกับหลักการของคำประสมในภาษาไทยเนาะถ้าน้องๆจำได้ก็คือว่าการสร้างคำในภาษาไทยเราเนี่ยจะแยกเป็นการประสมกับการประสานคำ แล้วก็การประสมคำนี้นะครับก็จะมีหัวข้อย่อยหัวข้อหนึ่งก็คือคำสมาสถูกต้องไหมครับอ่าซึ่งมันจะแตกต่างจากการสร้างคำของภาษาไทยตรงที่ว่าคำสมาสนี้เนี่ยต้องมาจากภาษาบาลีนะครับหรือสันสกฤตเท่านั้นนะครับ ซึ่ง องค์ประกอบของคำสมาสในภาษาไทยเรานะครับก็สามารถแบ่งได้ด้วยกันทั้งหมดสาม สามอย่างด้วยกันนะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือคำสมาสที่มาจากภาษาเดียวกัน ง่ายๆเลยคือมาจากบาลีบวกบาลีนะครับหรือมาจากสันสกฤตบวกสันสกฤตหรือบางคำนะครับเป็นได้ทั้งภาษาบาลีและสันสกฤตก็เอามารวมกันนะครับตัวอย่างของบาลี บวกบาลีนะครับเช่นขีปนาวุธนะครับก็เกิดจากขีปนะบวกอาวุธนั่นเองนะครับสันสกฤตบวกสันสกฤตนะครับเช่นมนุษยธรรมก็เกิดจากคำว่ามนุษยะบวกคำว่าธรรมนะครับ หรือคำบางคำนะครับที่เป็นได้ทั้งบาลีและสันสกฤตนะครับมารวมกันเช่นคำว่าเอกราชเนาะคำว่าเอกนี้เอกกับคำว่าราชนะครับก็ ปรากฏใช้ทั้งในภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับเราจึงนับว่ามันเป็นได้ทั้งสองภาษาเลยนะครับ ข้อสองครับมาจากบาลีคำหนึ่งและสันสกฤตอีกคำหนึ่งนะครับเช่นบาลีบวกสันสกฤตนะครับเช่นกิจกรรมกิจจะนี้นะครับก็มาจากภาษาบาลีเนาะบวกกับคำว่ากรรมที่มาจากภาษาสันสกฤตนะครับหรือว่า มาจากคำที่สองครับคือสันสกฤตบวกบาลีเช่นคำว่ามาตรฐานมาตรานี้นะก็เป็นสันสกฤตเนาะสังเกตได้จากลงท้ายด้วยตรอนะครับแล้วก็คำว่าฐานก็เป็นภาษาบาลีถ้าเป็นสันสกฤตจะใช้คำว่าสถานเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมาตรฐานเนี่ยก็เกิดจากสันสกฤตบวกบาลีนั่นเอง นะครับข้อที่สามนี้นะครับบอกว่าใช้คำที่มาจากทั้งภาษาบาลีและสันสกฤตบวกกับคำที่มีในภาษาบาลีหรือสันสกฤตเพียงอย่างเดียวง่ายๆเลยครับมันก็คือ ตามโครงสร้างที่พี่ยกมาให้นี้เนาะ บาลีและสันสกฤตนะครับ บวกกับภาษาบาลี เช่นเบญจศีล อย่างนี้นะครับ บาลีและสันสกฤตนะครับ บวกสันสกฤต เช่นพละศึกษาเนาะ พละเนี่ยก็เป็นได้ทั้งบาลีและสันสกฤตนะครับ ศึกษาเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตนะครับ ถ้าเป็นภาษาบาลีใช้คำว่าสิกขาเนาะ ลาสิกขาคือการลาศึกษานั่นเองนะครับ อย่างต่อมาคือภาษาบาลีบวกคำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต เช่นโบราณคดี หรืออันสุดท้ายครับ คือสันสกฤตนะครับ บวกบาลีและสันสกฤตนะครับ เช่นคำว่าทศนิยมนั่นเอง ซึ่งถามว่าเรานะครับจะรู้ได้อย่างไรว่าคำไหนเป็นบาลี คำไหนเป็นสันสกฤต และคำไหนเป็นคำที่มาจากบาลีและสันสกฤตนะครับ ง่ายๆเลยคือเปิดพจนานุกรมนะครับ ปัจจุบันเราก็มีแอปพลิเคชันเนาะของพจนานุกรมอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถโหลดมาใช้ได้อย่างฟรีๆเนาะ แล้วก็ข้างหลังของคำนั้นเนี่ยมันจะเขียนไว้เลยว่ามันมาจากภาษาอะไรนะครับ หรือว่าเขียนไว้เลยว่าในภาษาบาลีและสันสกฤตเนี่ยเดิมแล้วจริงๆมันสะกดว่าอย่างไรนะครับ ทีนี้เรานะครับมาดูข้อควรระวังหนึ่งข้อที่น้องๆต้องระวังไว้ให้ดีนะครับว่าคำบางคำนั้นนะครับจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงว่าจะเป็นคำสมาสใกล้เคียงแบบไหน ใกล้เคียงทั้งในแง่ของการออกเสียงและรูปแบบของการสร้างคำ แต่คำคำนั้นครับน้องมันไม่ใช่คำสมาสเพราะว่ามันมีคำใดคำหนึ่งไม่ใช่ภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ อย่างที่พี่บอกไปว่าคำสมาสเนี่ยมันต้องเกิดจากบาลีหรือสันสกฤตเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วคำที่มีบางคำที่ไม่ใช่บาลีหรือสันสกฤตปนอยู่เนี่ยเราจะเรียกมันว่าคำสมาสเทียม เช่นคำว่าสรรพสินค้าครับ สัพพะนะครับหรือว่าศัพท์เนี่ยเป็นได้ทั้งบาลีและสันสกฤต แต่คำว่าสินค้านะครับเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นแล้วคำนี้ถึงจะมีการออกเสียงอะกึ่งออกเสียงอะตรงกลางคำและมีรูปแบบการสร้างคำที่คล้ายกับคำสมาสก็จริง แต่มันไม่ใช่คำสมาสเพราะว่ามันมีภาษาไทยปนอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆดูตรงนี้นะ อีกรอบหนึ่งนะ องค์ประกอบของคำสมาสในภาษาไทยเนี่ยเราสามารถใช้ในการตอบข้อสอบได้นะครับ เราเอ่อดูคำที่อาจารย์ให้มาเนาะ แล้วเราก็บอกว่าอันนี้ล่ะมันเกิดจากภาษาอะไรบวกกับภาษาอะไร อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะใช้ในการตอบข้อสอบได้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูหัวข้อต่อไปของเรา หัวข้อนี้นะครับ ก็ใช้ตอบข้อสอบได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเรื่องของประเภทของคำสมาสในภาษาไทย รู้ไปเพื่อบอกว่าคำคำนี้เนี่ยเรายืมมา หรือเรา สร้างขึ้นมาเอง หรือว่ามันเกิดจากซ้อนกันของคำสมาสนะครับอ่ะ เรามาดูกันประเภทแรก ประเภทแรกของคำสมาสก็คือคำสมาสยืมนะครับ ง่ายๆของคำสมาสยืมคือเรายืมของเขามาใช้เลย ยืมของเขามาเรียกว่าทั้งดุ้นเลยนั่นแหละนะครับ อย่างเช่นคำว่าชาปนกิจในภาษาไทยนะครับ มาจาก คำในภาษาบาลีคำว่าชาปนะบวกกิจจะ แล้วก็ยืมเข้ามาเลยนะครับ หรือคำว่าชนบท เราก็ยืมมาจากคำที่ปรากฏในภาษาบาลีและสันสกฤตคำว่าชนนะบวกคำว่า ปดนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นชนบทในภาษาไทยของเรา คือเรายืมเอามาใช้ทั้งดุ้นเลยนะครับ และมันก็จะมีข้อสังเกตบางประการเกี่ยวกับความหมายของคำสมาสยืม เรายืมคำเขามาทั้งดุ้น แต่ความหมายเนี่ย มันอาจจะมี เหมือนเดิม เปลี่ยนไปบ้างหรือเปลี่ยนจนสิ้นเชิงเลยก็มีเหมือนกันนะครับ เช่น เอ่อ เรายืมคำเขามาแล้วเอาความหมายของเขามาด้วยนะครับ เช่นคำว่าวีรบุรุษนะครับ วีรบุรุษในภาษาไทยแปลว่าบุรุษผู้กล้าหาญ เรานะครับยืมคำนี้มาจากภาษาสันสกฤตในคำว่าวีระบวกปุรุษ ซึ่งแปลว่าบุรุษผู้กล้าหาญเหมือนกันนะครับ กรณีต่อมาครับคือมีความหมายที่แตกต่างกันเล็กน้อย เช่นภาษาไทยคำว่ากตัญญูนะครับ กตัญญูในภาษาไทยเนี่ยแปลว่ารู้คุณผู้อื่น แต่เรายืมคำนี้นะครับมาจากในภาษาบาลีคำว่ากตะบวกยะยูนะครับ ซึ่งในภาษาบาลีเนี่ยมันแปลว่าผู้รู้คุณคุณผู้อื่นนะครับ มันก็จะมีความหมายแตกต่างกันเล็กน้อยเนาะ ภาษาไทยใช้กตัญญูเป็นกริยา ภาษาบาลีและสันสกฤตใช้กตัญญูเป็น คำนามนะครับ หรืออีกกรณีนึงครับคือความหมายเนี่ยแตกต่างกันมาก คือต่างไปโดยสิ้นเชิงเลย เช่นชนบทนะครับ ในภาษาไทยเนี่ยแปลว่าที่ที่อยู่ไกลเมืองเนาะ บ้านอยู่ชนบทก็คือบ้านอยู่นอกเมืองออกไปนะครับ แต่คำว่าชนบทในภาษาบาลีและสันสกฤตนั้นแปลว่าแว่นแคว้นนะครับ มันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของคำสมาสยืมเนาะ ทีนี้ครับเรามาดูประเภทที่สองของคำสมาสก็คือคำสมาสสร้าง หลักการของคำสมาสสร้างนะครับ คือภาษาไทยเนี่ย ไม่ใช่ภาษาไทยด้วยคนไทยของเรานี่แหละเป็นคนสร้างเลียนแบบ โดยเรานะครับนำคำยืมจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตมารวมกัน เพราะฉะนั้นการที่คนไทยเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง คำเหล่านี้นะครับจึงปรากฏแค่ในภาษาไทยเท่านั้น คนไทยเราฉลาดเนาะ เราไปยืมคำเข้ามาใช้แล้วเราก็เอาวิธีการสร้างคำของเขามาใช้ด้วยนะครับ สร้างคำที่ปรากฏเฉพาะในภาษาไทยของเราเท่านั้น เช่นคำว่าอดีตชาตินะครับ เกิดจากคำว่าอดีตบวกชาตินะครับ ซึ่งภาษาบาลีสันสกฤตไม่มีคำนี้นะครับ หรือถาวรวัตถุ หรือไตรลักษณ์ก็เป็นคำที่ไทยเราสร้างขึ้นมาใช้โดยอาศัยคำบาลีสันสกฤตและหลักการสร้างคำสมาสของบาลีและสันสกฤตนั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับ ประเภทที่สามของคำสมาสคือคำสมาสซ้อน คำสมาสซ้อนนี้นะครับก็คือเป็นคำสมาสที่เรานำคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ที่มีความหมายเหมือนกันหรือว่าคล้ายกันเอามารวมกัน คุ้นๆไหมครับ คำที่มีความหมายเหมือนกันหรือคล้ายกันมารวมกัน หลักการเดียวกับคำซ้อนในภาษาไทยของเรานะครับอ่าหลักการเดียวกับคำซ้อนนะมันถึงชื่อคำสมาสซ้อนไงนะครับ มันมีหลักการเดียวกันกับคำซ้อนในภาษาไทยของเรา เช่นคำว่ากาลเวลานะครับ หรือประชาชน มิตรสหาย จะสังเกตได้ว่าคำที่นำเอามารวมกันเนี่ย มันจะมีความหมายที่เหมือนกันและหรือคล้ายกันถูกไหมครับ ซึ่งมันก็คือเรื่องของการสร้างคำซ้อนในภาษาไทยนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันมาจากบาลีและสันสกฤตนะครับ มันจึงเป็นคำสมาสซ้อนนั่นเองอ่าตอนนี้นะครับเราผ่านมาแล้วสองหัวข้อด้วยกันเนาะนะครับ ก็คือเรื่องของอ่าองค์ประกอบของคำสมาสในภาษาไทย และประเภทของคำสมาสในภาษาไทยนะครับ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ใช้ในการตอบข้อสอบได้นะครับ ต่อมา หัวข้อที่สามของเราในวันนี้นะครับ คือคำสมาสกับการสนธิ ย้ำอีกหนึ่งรอบ คำสมาสกับการสนธิ ระวังให้ดีนะครับ ตามหลักไวยากรณ์แล้วนะครับ เราไม่มีคำสนธิ เรามีแต่คำสมาสที่มีสนธิหรือคำสมาสแบบสนธิอ่ะตอนนี้อาจจะยังงงอยู่เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันนะครับ การสนธินะครับ การสนธิเนี่ยหมายถึงปรากฏการณ์ทางเสียงนะ ที่หน่วยเสียงสองหน่วย เมื่อมาอยู่ประชิดกันแล้วนะครับ มีลักษณะสามข้อดังต่อไปนี้นะ มีลักษณะข้อใดข้อหนึ่งในสามข้อต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งครับบอกว่าหน่วยเสียงใดหน่วยเสียงหนึ่งหรือทั้งสองเสียงนั้นแปลออกไปเปลี่ยนไปนะครับ หรือเขาบอกว่าข้อที่สองครับหน่วยเสียงสองหน่วยรวมกันกลายเป็นเสียงเดียวกัน หรือข้อที่สามเขาบอกว่ามีหน่วยเสียงอีกหน่วยเสียงหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสนธิเนี่ยเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางเสียงเท่านั้น ต่างจากคำสมาสนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการในการสร้างคำใหม่ หรือพูดง่ายๆคือคำสมาสเนี่ยจะมีหรือไม่มีสนธิก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จึงแยกออกเป็นคำสมาสเนี่ยแยกออกเป็นสองประเภทเนาะพูดง่ายๆ คือคำสมาสคำสมาสนะครับกับคำสมาสแบบไม่มีสนธิ หรือบางครั้งเราจะคำว่าคำสมาสแบบไม่สนธิ เอออะไรอย่างเงี้ยก็มีคำเพราะฉะนั้นแล้วเนาะคำสนธิจึงไม่มีอยู่จริง มีแต่คำสมาสแบบสนธิคำสมาสที่มีสนธิเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคพอทีนี้ เราเข้าเรื่องการสนธิเรามาดูการสนธิของคำสมาสในภาษาไทยสิ เออ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันมันมีคำสมาสที่ไม่มีสนธินะครับเช่นคำว่าจิตรกรรม ก็คือเราจะออกเสียงอะกลางกลางคำอะเนาะง่ายๆคือออกเสียงอะกลางคำนะครับแล้วก็ประเภทที่สองคือคำสมาสที่มันมีสนธิเราก็จะเกิดการสนธิก็คือเป็นปรากฏการณ์ทางเสียงที่เอามา เสียงมารวบรวมกันเอามารวมกันเนาะแล้วก็มีการแปลไปเปลี่ยนไปหรือมีเสียงเพิ่มขึ้นมาตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเนาะเช่นคำว่ากรรมาธิการเกิดจากคำว่ากรรมะบวกอธิการนะครับเสียง เสียงมะของคำว่ากรรมกับเสียงอะของคำว่าอธิการมารวมกันแล้วแปลไปกลายเป็นเสียงสระอากลายเป็นกรรมาธิการนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของคำสมาสที่มีสนธิซิว่ามันมีลักษณะไหนบ้างวิธีการนี้นะครับ เอ่อเราเนี่ย สามารถจำแนกได้ง่ายๆเนาะได้สามข้อด้วยกันก็คือสระสนธิพยัญชนะสนธิและนฤคหิตสนธิหรือนิคหิตสนธินะครับหลักการง่ายๆนะครับของ การสนธิเนี่ยคือเอา สิ่งสิ่งหนึ่งของคำหลัง ไม่ใช่พูดผิดสิ่งหลังของคำหน้าและสิ่งหน้าของคำหลัง มาทำให้มันกลมกลืนกันถ้าเป็นสระสนธิจะนำสระของคำหน้ามาทำให้กลมกลืนกับสระของคำหลังเช่นคำว่าวิทยาลัย วิทยาลัยนี้นะครับเกิดจากคำว่าวิทยะบวกอาลัย นะฮะก็เอาเสียง สระของคำหน้าเนี่ยคือคำว่าคือเสียง ยะใช่ไหมครับมารวมกับสระของคำหลังสระหน้าของคำหลังคือเสียงอายะบวกอากลายเป็นยาก็เกิดการแปลไปกลมกลืนไปนั่นเองนะครับหรือคำว่า วโรกาสก็เกิดจากคำว่าวระบวกโอกาสใช่ไหมครับก็เอาเสียงระกับเสียงโอซึ่งเอามาทำให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ ก็ต่อมาพยัญชนะสนธิก็คือการเชื่อมเสียงพยัญชนะ ของคำหน้ากับพยัญชนะหรือสระในพยางค์แรกของคำหลังง่ายๆเลยก็อย่างที่บอกไปว่าเราเอาเสียงเราเอาพยัญชนะของ พยัญชนะสุดท้ายของคำหน้ามาทำให้กลมกลืนกับพยัญชนะ หน้าของคำหลังใช่ไหมครับเช่นคำว่านิรมนก็เกิดจากคำว่านิรสะบวกมน ก็เกิดนิรมนนี้นะครับก็เป็นการเกิด สนธิโดยการเอาเสียงสะกับเสียง เสียงสอเสือกับเสียงมอม้าเนี่ยที่เป็นเสียงพยัญชนะทั้งคู่ใช่ไหมครับมาทำให้กลมกลืนกันแล้วแปลไปกลายเป็น สระอะนะสอเสือหายไปนะครับประมาณนี้หรือคำว่าระโหฐานเกิดจากคำว่ารหัสสะบวกคำว่าฐานเสียงสอกับเสียงถอมา ชนกันนะครับมาเชื่อมกันและ มันมีการแปล นะครับ แปลสองแปลสอเสือเป็นสระโอกลายเป็นระโหฐานนั่นเอง และข้อสังเกตประการหนึ่งนะครับของพยัญชนะสนธิเนี่ยเราจะพบในภาษาสันสกฤตเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคำศัพท์ในภาษาบาลีทุกคำเลยนะย้ำว่าทุกคำเนี่ยต้องลงท้ายด้วยสระนั่นเอง เราจึงไม่พบพยัญชนะสนธิในภาษาบาลีครับ ทีนี้ข้อที่สาม ประเภทที่สามของการสนธิคือนิคหิตสนธินะครับ นิคหิตสนธินี้เนี่ยเป็นการเชื่อมเสียงสุดท้ายของคำหน้าที่เป็นเครื่องหมายนิคหิตนะครับ ซึ่งเราจะอ่านว่าอังเนาะ อ่านว่าเป็นเสียงอังนะครับ เราจะเอาเสียงนี้นะครับมาเชื่อมกับเสียงหน้าของคำหลังที่เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะก็ได้ แต่ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปดูหลักการแปลงและนิคหิตเนี่ยเราจะต้องมาทบทวนพยัญชนะวรรคในภาษาบาลีก่อนนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์และเป็นพื้นฐานในการดูนะครับ และการทำนิคหิตสนธินั่นเอง อ่ะ ดูนะครับ ตามนี้เลยนะ แนวตั้ง แนวตั้งนี้เราเรียกว่าอะไรนะครับ เรียกว่าแถวใช่ไหม แต่แนวนอนเราจะเรียกว่าวรรคใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะเรียกชื่อวรรคตามเสียง เรียกง่ายๆเราจะเรียกตามเสียงของแถวแรกในแต่ละวรรคนั่นเอง เช่นวรรคนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าวรรคกะ วรรคนี้ก็คือวรรคจะนะครับ วรรคนี้ก็เรียกว่าวรรคตะ วรรคนี้ก็เรียกว่าวรรคตะ แล้ววรรคนี้ก็เรียกว่าวรรคปะนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงเนาะ แล้วก็วิธีการท่องจำหรือว่าวิธีการทำความเข้าใจกับพยัญชนะวรรคในภาษาบาลีของแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่แต่บางคนก็ท่องกะขะคะคะงะ อย่างพี่เนี่ยพี่ท่องแบบนี้ แล้วพี่ก็เขียนได้นะครับ เพราะว่าพี่พี่เคยชินแบบนี้ บางคนอาจจะท่องไก่ไข่ควายคนข้างงู อันนี้ก็แล้วแต่เป็นเทคนิคของน้องๆแต่ละคนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดชัดๆอีกทีนึงในวีคหน้าเนาะเรื่องภาษาบาลีและสันสกฤตในภาษาไทยของเรานะครับ ทีนี้พยัญชนะวรรคเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเศษวรรค หรือบางครั้งอาจจะได้ยินคำว่าเศษสวรรคนะครับ ก็ได้เหมือนกัน มันก็มีวิธีการท่องจำที่ไม่เหมือนกันอีก อย่างพี่เนี่ยพี่จะท่องว่ายายเราเล่าว่าเสือหายจุลาอังนะครับ ซึ่งมันก็เป็นวิธีการส่วนบุคคลเนาะ ทีนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาตรงนี้นะมาเป็นพื้นฐานในการสร้างนิคหิตสนธิเฉยๆนะครับ เรามาดูนิคหิตสนธิของเรา มีด้วยกันสามข้อครับ หลักการแปลงนิคหิตนะครับ ข้อที่หนึ่งบอกว่าคำหลังถ้าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะที่อยู่ในวรรคนะครับ พยัญชนะวรรคตามตารางนี้เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัวใดตัวหนึ่งก็ตามนะครับ เราจะแปลงพยัญชนะ ให้เป็นพยัญชนะตัวสุดท้ายในวรรคนั้น เช่น คำว่าสัง บวกจร ท่องไปจะฉะชะชะยะ อุ๊ยจะ ส่วนสุดท้ายคือเสียงยะ เสียงยอหญิงใช่ไหม เราจะแปลงนิคหิตกลายเป็นยอหญิง กลายเป็นสัญจร หรือคำว่าสันฐานตะถะถะ อุ๊ยตายละถะ นะครับ ตะถะทัทนะ นะ เสียงสุดท้ายเป็นเสียงนะ นะครับ เราก็แปลงนิคหิตให้เป็นเสียงเป็นนอนเนนนั่นเองกลายเป็นสันฐาน หรือคำต่อมาครับคำว่าสังบวกพันธะ ตายแล้วขึ้นด้วยเสียงพะปะผะพะพะมะมะนะครับ ต้องแปลงนิคหิตเป็นมอม้าก็กลายเป็นสัมพันธ์นั่นเอง อ่า นะครับ ก็คือง่ายๆเลยคือ คำหลังขึ้นต้นด้วยพยัญชนะวรรคอะไรก็แล้วแต่ให้แปลงเป็นพยัญชนะที่อยู่ในแถวสุดท้ายของวรรคนั้นๆนะครับ อย่าข้ามวรรคนะ ข้อที่สองบอกว่าคำหลังเนี่ยขึ้นต้นด้วยเศษวรรคให้แปลงเป็นงองู เศษวรรคคือยายเราเล่าว่าเสือหายจุลาอังใช่ไหมครับ สังบวกคำว่าหอน หอนตายแล้วเสือหายหายก็แปลงเป็นงองูเพราะเป็นเศษวรรคหรือคำว่าสังบวกวระนะครับบวกวรสังบวกวรขอโทษทีวระนะครับเอ่อวอแหวนยายเราเล่าว่าอ่าเป็นเศษวรรคก็แปลงนิคหิตเป็นงองูกลายเป็นสังวร และข้อสุดท้ายนะครับบอกว่าคำหลังเนี่ยขึ้นต้นด้วยสระให้แปลงสระเป็นมอให้แปลงสระอะไรให้แปลงนิคหิตเป็นมอม้าเช่นสังบวกอาคมอาคำว่าอาอุ้ยตายแล้วเป็นเสียงสระก็แปลงนิคหิตให้เป็นเสียงมอม้ากลายเป็นสมาคมนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายของเรา หัวข้อสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับคือการแปลความหมายตามรูปศัพท์ของคำสมาสง่ายๆเลยครับมันแปลได้ทั้งสองสองแบบคือแปลจากคำหลังมาคำหน้าและแปลจากคำหน้าไปคำหลังนะครับมาดูข้อที่หนึ่งแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับเกียรติบัตรแล้วก็แปลจากบัตรมาหาเกียรติบัตรที่มอบให้กับ มอบให้เป็นเกียรตินั่นเองหรือคำว่าคณบดีนะครับแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าเนี่ยบดีแปลว่าผู้เป็นใหญ่คณะก็คือหมู่คณะหรือว่าเป็นคณะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคณบดีจึงแปลว่าผู้เป็นใหญ่ในคณะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า นะครับและอีกลักษณะหนึ่งก็คือแปลจากข้างหน้าไปข้างหลังเช่นคำว่าผลกรรมก็คือผลของกรรมใช่ไหมครับแปลจากผลไปหากรรม อีกคำหนึ่งครับมณฑลพิธีมณฑลเนี่ยแปลว่าบริเวณนะครับมณฑลพิธีแปลจากข้างหน้าไปข้างหลังจึงแปลว่าบริเวณพิธีนั่นเองนะครับก็หลักการง่ายๆมีแค่นี้เลยในการแปลความหมายเนาะแปลจากหลังมาหน้าและแปลจากหน้าไปหลังง่ายๆเลยจ้า ตรงนี้น้องๆก็สามารถจดโน้ตเพิ่มเติมได้นะครับกรณีที่พื้นที่จดไม่เพียงพอ นะฮะอ่ะทีนี้ครับเรามาดูแบบฝึกหัดทบทวนเพื่อเตรียมตัวสอบกันดีกว่าอันนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับ เอ่อ การสร้างคำครั้งที่หนึ่งเนาะที่เป็นเรื่องของคำผสมประสานซ้อนซ้ำนะครับ ตอนสอบเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดอาจารย์จะสอบรวมกันและให้ตารางมาแบบนี้แหละให้เราอธิบายว่าคำที่กำหนดมานะครับเป็นคำชนิดไหนชนิดไหนคืออะไรชนิดไหนนะครับและมีลักษณะของการสร้างคำอย่างไรนะครับพี่ยกตัวอย่างหนึ่งคำคำว่าสัญจร สัญจรเมื่อกี้คุ้นๆไหมเหมือนพี่ยกตัวอย่างไปแล้วเนาะสัญจรเนี่ยเอ่อเป็นคำสมาส แน่นอน นะครับเพราะว่าเราเรียนเรื่องของคำสมาสอยู่ใช่ไหมตอนนี้ <laughs> แต่ว่าดูอีกทีคือมันเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีและภาษาอังกฤษแน่นอนนะครับตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราในภาษาไทยของเราเนาะ ทีนี้ครับพี่ก็จำได้ว่าสัญจรพี่ก็กลับไปดูนะครับกลับไปทบทวนดูตายแล้วสัญจรมันเป็นนิคหิตสนธินี่นา มันเป็นนิคหิตสนธินี่นาแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันคือคำสมาสแบบมีสนธินั่นเอง นะครับแล้วก็เขียนไปเลยว่ามันคือคำสมาสแบบมีสนธิ และมันเป็นนิคหิตสนธิครับมีวิธีการสร้างคำแบบนิคหิตสนธิเกิดจากคำว่าสังบวกคำว่าจรกลายเป็นสัญจร และอธิบายเพิ่มเติมว่าคำหลังนี้นะครับขึ้นต้นด้วยพยัญชนะวรรคจะก็คือขึ้นต้นด้วยพยัญชนะวรรคจะ ต้องแปลงนิคหิตเป็นเสียง ยอหญิงนั่นเองอันนี้คือตัวอย่างของการสร้างคำนะครับก็ให้น้องๆไปลองทำดูแล้วพี่จะ อัปโหลดไฟล์นะครับที่เป็นเฉลยขึ้นให้ใน Google Drive อีกทีนึงนะครับ โอเควันนี้เรื่องของ คำสมาสใน ภาษาไทยของเราก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณน้องๆที่เข้ามาเรียนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับครั้งหน้าเราจะเรียนกันเรื่อง คำยืมครั้งที่หนึ่งนะครับโฟกัสไปที่ภาษาบาลีและสันสกฤตพบกับพี่เอมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ